สวัสดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาหาเห็ดครับผม นี่ มาหาเห็ดแถวนี่ละ สุสานนี่ละครับผม เขาอยู่ใกล้เนี่ยครับ สุสานนะครับเด้อ สุสานคนตายครับผม นี่ละหานำมื้อนี้ครับผม นี่ คือบรรยากาศสวยๆ ครับ เราขี่รถมาหาเห็ดครับผม ที่บนเขาครับผม นี่ บ่ไกล บ่ไกลครับ ขี่ซาเล้งมาครับผม ขี่ซาเล้งมา ครับ นี่ครับ สุสานฮ่องเต้ครับ พุ้น หลายโพดศพครับพุ้น ครับพุ้น พี่น้องเอ้ย พุ้น สุสานครับ นี่แต่สุสานครับผม พุ้น หลายโพดพี่น้องเอ้ย สุสานนะ พุ้น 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 ผมโอเคเลย ผมฝังศพคนครับพุ้น นี่ละกรรมฐานฮ่องเต้ครับผม ที่ไปหาเห็ดหาหน่อไม้ครับผม ทางครับ ทางเขา เขาครับผม ได้เห็นนี่ครับเขาเนี่ย ฝากไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ทางเอา ทางลำบากพี่น้องเอ้ย พุ้น มีแต่หลุมผีหลอกพุ้น กงจุ้ย กงจุ้ย นี่ครับ กงจุ้ยครับผม นี่ครับ ผีหลอกพุ้นครับ ของงานนี่ครับผม นี่ครับ พี่น้องเอ้ย หากินลำบากหลาย นี่ครับ ขอบคุณแฟนๆ ที่รับชมครับผม ทางช่อง YouTube นะครับเด้อ วันนี้ผมอัปเดตไปครับผม ครับ การมองเห็นครับผม ครับ ครับผม ใช่ พี่น้องรับชมกันครับ บรรยากาศสวยพี่น้องรับชมครับผม นี่ครับ นี่ บรรยากาศบนฮ่องเต้ครับผม กงจุ้ย กงจุ้ยพี่น้อง ไทยพี่น้องรับชมครับผม นี่กงจุ้ยครับ นี่บนหัวกงจุ้ยครับผม นี่กงจุ้ยครับ เนี่ย เขาเจ้าตายเขาเจ้ามาฝังอยู่นี่ครับผม คนเป็นฝังในน้ำมือแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้นตายไหมมีพุ้นไกลๆ พุ้น นี่นะครับ แถวกงจุ้ยครับผม นี่โนนตะมอยนี่นะ หม่องปักน้ำเนี่ย หม่องโลงศพครับผม มันนี่เป็นเบ้าเด้อ เบ้ากงจุ้ยครับผม พุ้นมีกงจุ้ยละ นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องรับชมครับผม พุ้นเขาครับ คือบ่ไกลบ่ไกลครับ ที่เขาครับผม เออ พุ้นครับ กงจุ้ยครับผมนั่น ข้างหลังก็เป็น เพิ่นก็บ่เฮ็ดหลุมคือเบ้าคนนี่แหละครับผม นี่ฝากผู้ติดตามด้วยครับเด้อ ผ่านช่อง YouTube ครับผม นี่ครับ ถ่ายพี่น้องรับชมครับผม อันลูกคือเจ้าครับผม นี่ละกุ๊กกุ้ย ถ่ายพี่น้องรับชมนะครับเนาะ นี่ขึ้นเขาครับนี่ ขึ้นเขาครับ บ่ไกล บ่ไกลครับ เห็ดออกก็ไปหาเห็ดครับผม พู้นเขาอะ หนองใหญ่นะครับ พู้นไกลๆ พู้นน่ะ เขาสูงๆ เขาหนองใหญ่ครับผม ใส่บรรยากาศกงตุ้ยหม่องคนตายนะครับผม ให้พี่น้องรับชม เอฟซีทั่วประเทศนะครับผมเนาะ ฝากติดตามด้วยครับเด้อ ให้พี่น้องรับชมนะครับ ทั่วประเทศครับ เอฟซีหลายครับผม มีแต่กงตุ้ยแหละพี่น้องเลย ลงไปในแม่นเบิดแหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ฝากผู้ติดตามสัก 200 300 คนเด้อ พญามาก AI นะครับ ดันนี้นะครับ ปังๆ ครับผม มาเที่ยวเขาครับ ถ่ายพี่น้องรับชมครับผม